อ่าสวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้อยู่ที่เขางูราชบุรี วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม
มีถ่าย
พฤษภาคม
เดี๋ยวว่าชื่ออาหารอีกถุงนะ
เนี่ย ก็ มีคนมาเดินบ้าง เล็กน้อยถึงปานกลาง เอ้าเสียงอะไร อ๋อนก นก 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 โอ้ นกพิราบ เห็นไหม สวยไหม เขา เขายึกยึกยักยักนะ นู่นเลยข้างบนนกพิราบ
พ่อ
นกพิราบอยู่ข้างบนนู้น อยู่บนเขานู่นนะ นู่นนะ นก อยู่ตามซอก เต็มเลย เต็มเลย เนาะ อืม นี่นะคะ โน่น คนใจบุญเดินไปซื้อ ซื้อ อาหารปลาอีกถุงหนึ่ง บอกจะให้ปลา ปลาผอมหัวโต เนี่ย เดี๋ยวนะคะ ปลาเยอะมากเลยอ่ะ เยอะ เยอะจริงๆ เต็มเลย
มันสะบัดตูดด้วย
เยอะมาก เยอะมาก
ปลาเลยว่าสะบัดตูดได้
มนัส
เดินอยู่นู่น คนก็มีแต่ห่างๆกันนะคะ เย็นๆ มาเย็นๆ บรรยากาศดีค่ะ ไม่ไม่ไม่ร้อน สบายสบาย บรรยากาศเย็นสบายมากเลย ก็กะมาถึงนี่เย็นๆนั่นแหละ เพราะว่ามันร้อนที่เนี่ย ถ้าเกิดมาตอนกลางวันน่ะ ถ้างั้นก็ต้องมาตอน เช้าก็เช้าเลย เย็นก็เย็นเลยนะคะ ที่เขางูเนี่ย ถ้าเรามาตอนนั้นไม่ได้ร้อนมาก ร้อน ตอนนี้อากาศสบายมากเลยค่ะ อากาศเย็น นะคะ น่าจะเป็นกล้องมัวๆไม่ได้เช็ด เนาะ อืม เขางูสวย เดี๋ยวเนาะ เดี๋ยว เดี๋ยวนะคะ ฮัลโหล ฮัลโหล ถ่ายรูป คือเย็นๆคนไปไหนก็ นะ ให้เลย
เยอะไง
เฮ้ยปิดปิดโทรศัพท์ก่อนเดี๋ยวหน้าไปจอไปเลย
ปลาช่อนยังอยู่ปะ แต่รู้ปลาช่อนมันกินปะ
นั่นไงปลาช่อนมันไหนปะ มันทันเขาเลยนู่นน่ะมันนอนแอ้งแม้งอยู่ริมริมนู่นน่ะเห็นไหม พี่ริมริมนู่นน่ะเออนั่นน่ะ
ไม่กิน
ทันเขาหรือเปล่านี่ปลาเยอะมากเลยค่ะ อืม ปลาเยอะปลาเยอะ สีสวยสีแดง สีส้มสีส้ม สีขาวปลาคาร์ฟไหม
ไปให้บ้างเอา เอาให้บ้าง
ถือดีๆนะคะเดี๋ยวร่วง
ค่ะ ไอ้ช่อนไม่กิน
เฮ้ยที่รักมันเป็นวิดีโอ
รู้แล้วค่ะเอา
ทำไมหันออกข้างนอกอ่ะ
<coughs>
อ้าวให้แล้วนะ รู้แล้ว แล้ว ที่รักหันที่ตรงปลาตรงคนหน่อยสิ ข้างหน้าเย่ อาหารปลาเล็กหนึ่งถุงใครให้
ไม่มีใครให้ซื้อมา
ให้น้องให้เหรอ
ค่ะ
แล้วปลาช่อนได้กินไหมอ่ะ
มันไม่มันไม่กิน
เหรอ
เดี๋ยวเว้นเว้นให้พี่ขึ้นขึ้นขึ้นถึงโอ้ยไปขึ้นกอหญ้า
อ่ะ เหรอ อ้าวเสียดาย เสียดายขึ้นกอหญ้าอ่ะ โยนไปไกลๆหน่อยดิ นี่ปลาเยอะมากเลย เห็นไหม วันนี้ให้ไปทั้งหมดกี่ถุง สี่ถุง
สี่ถุง ให้ไปสี่ถุง
สี่ถุง ไปค่ะ เห็น
ไอช่อนมาเรียบ
ไป ให้ดูวิวนะคะ
ไอช่อนกินลูกปลา ไล่ตอนลูกปลา
นู่นนะ
นี่เราก็อยู่ในกรง
ไม่ติดคนนู่นนกอยู่ในรูข้างบน
นี่อยู่ในกรงนี่
อ๋อ
มาได้ไงกันเนี่ย
<laughs> ลากลงมา นี่เขา
เรื่องแค่นี้เดะ
เป็นทางอย่างนี้นะคะ นี่เป็นทางแบบนี้ เรามาที่นี่น่าจะหลายครั้งแล้วเนาะ
เราครั้งที่สอง
จริงเหรอ
ค่ะ
ก่อนหน้านั้นสะพานเก่าเคยมาไหมอะ
มันมาเรามาครั้งหนึ่งแล้วก็เนี่ยรอบสอง แต่ว่าเราแวะมาตรงนี้รอบสามแล้วแต่ว่ารอบสองเดินมานี่สองรอบ
อืม
กินตะขบไหมคะตะขบใบเหี่ยวเชียว
นี่ต้องกินแบบเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ต้องเดินแบบว่าตอนเย็นนะอย่ามาเดินตอนเที่ยงไม่ได้นะ ตับแลบเลย โอ้โหปลาตัวใหญ่
ไอช่อนไงตัวเบลอ
เนี่ยเป็นเขา นกอยู่ตามรูนู่นยอดเขานู่นนะคะ คือเดินชมเขา ไป เรื่อยๆนะคะเนี่ยมีน้ำเย็นสบายตอนเย็นตอนนี้อากาศเย็นสบายค่ะ อากาศมาอย่างนี้แหละเพราะรู้ที่นี่ว่ามันเป็นแบบโอ
เออลืม้เอามานี่สักถุง
เนาะเออพี่ก็ให้ตรงนั้นซะหมดเลยอ่ะ
เออ
ตรงนี้อดเลยดูดิ เต็มเลย
ปลาเพียบเลย
เยอะมากอ่ะ น่าจะเป็นหมื่นๆตัวแล้วมั้ง
มันไม่มีคนจับไงเสร็จแล้วต้องจับมันปลาน้ำเสียหมดปลามันเยอะเกิน
อืม ไปค่ะ เดินหน้าต่อ พี่ออกก็ได้แค่ให้ใจคล่องๆก็ไม่มีคนเดี๋ยวมีคนแล้วค่อยปิด เข็นจะได้หายใจสะดวก
นึกว่าจะกินลูกตะขบจะได้ไปปีนเอาให้
ไปเอามา นี่ย่าแมวป่ะพี่ย่าแมวเอาย่าไปให้แมวหน่อยดิ เก็บไงวะ อยู่ข้างล่างเนี่ย
ไปไง ลงมาแล้วไม่มีปัญญาขึ้นอีกต่างหากนะ
อืมใช่ ต้องหาย่าไปให้แมวละ
นี่ฝรั่งที่นกไม่ใช่เหรอฝรั่ง
ไหน
นี่ ไม่ใช่
ไม่ใช่ฝรั่งต้นอะไรก็ไม่รู้ นี่นะ ดูภูเขา ดูเราดีกว่า นี่นะคะ ดูคนเข็นนะคะดูคนเข็น
อันนี้มีปลาเข้ามาป่ะ
มีไหม อืม เส้นทางป่า
มีลูกปลา มีอยู่นู่นน่ะหนูเลี้ยงเยอะแยะ
เส้นทางป่าเส้นทางป่า
นู่นไง ไอช่อน
ไหน
นู่นไง
ช่อนชอบอยู่น้ำตื้นนะ
นั่นน่ะไอช่อน
เออตัวเบลอเลย
นั่นน่ะไล่กัดลูกปลา
อ๋อ
นี่ลูกปลาอยู่นี่
ดูเนาะรอบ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  นู่น เฮ้ยติดต้นไม้ <laughs> ติดต้นไม้ครับผม
โอ้ย
ทางเข็นสบายที่เนี่ยมาสบาย อู้นานแล้วนะเป็นเป็นปีสองปีแล้วไม่ได้มาพี่สองปีไหม
สองปีแล้ว ปลาเพียบเมื่อก่อนทางไม่เยอะอย่างนี้
ตอนนี้ปลาเยอะมากอ่ะมันออกลูกออกหลานไงพอออกลูกออกหลานปุ๊บมันก็ เยอะ
ตอนนี้ไปรุ่นเหลนแล้ว
ใช่เพียบเลย ให้ห้าถุงมันยังไม่อิ่มเลย นี่นะครับกี่นาทีนะคะ นี่เมื่อกี้เราขับรถไปตรงนู้นนะเราเห็นตรงนู้นนะใช่ปะ
เราเห็นศาลานี่เนี่ย
เออศาลามันขึ้นฝั่งนู้นนะปะ
ใช่ ขึ้นฝั่งนี้แหละ ใช่ปะ
มันเดินขึ้นไปแต่ว่าทางนู้นนะมันเดินขึ้นทางนู้นไง
นี่ไงเดินขึ้นบันไดนี่ไง
มันก็สุดแค่นี้แหละ
อ๋อมันปิดซุ้มประตูไม่ให้เข้า
ใช่ไม่ให้เข้านี่นี่เห็นไหมคะ ให้ดูนะคะที่นี่เขางูราชบุรี มาเย็นๆนะคะบรรยากาศดี นี่ นี่นะนี่นี่ คิดว่าฝนจะตก ปู่ให้ฝนเลยไปละ อากาศเย็นสบายมากเลยอ่ะ บ๊ายบายนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ สาวแอนกุ้งพาเที่ยววิวแชร์วิวแชร์ค่ะ บ๊ายบาย